สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านสร้างใหม่ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ ทำเลอยู่ใกล้ถนนหลวงวงแหวนรอบ3 การเดินทางนะคะจากถนนหลวงเส้น 121 เข้ามาเพียง 1 กิโลค่ะ ห่างจากสี่แยกสะเมิงหางดง 7 กิโลนะคะ ห่างสนามบินเชียงใหม่เพียง 11 กิโล ตั้งอยู่หมู่บ้านวังน้ำริน ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ตัวบ้านล้อมรั้วไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สร้างบนเนื้อที่ 65 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ 217 ตารางเมตร ในตัวบ้านมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ เพดานสูงค่ะ ห้องโถงกว้างนะคะ ด้านล่างจะมี 1 ห้องนอนค่ะ ห้องน้ำรวม 1 ห้องนะคะ ห้องครัวกว้างค่ะ built-in เคาน์เตอร์ไว้แล้ว บนชั้น2นะคะจะมี 3 ห้องนอนค่ะ แต่ละห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เป็น 3 นอน 3 น้ำ ห้องนี้เป็นห้องนอน master ค่ะ มีขนาดใหญ่ มีระเบียงด้านนอกนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ